สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เป็นคลิปครึ่งเดือนหลังเมษายน 2565 ทำไมต้องเป็นครึ่งเดือนหลังเมษายน เพราะว่าพรุ่งนี้จะเข้าสู่เดือนเมษายนแล้ว เพราะฉะนั้นมีเวลาอีก 15 วัน ที่จะกำหนดกะเกณฑ์เป็นระยะสั้นที่สุดแล้วนะคะ ในการวางแผนกะเกณฑ์ว่าช่วงครึ่งเดือนหลังคุณจะได้รับอะไร คุณจะมีทิศทางอย่างไร ส่วนคนที่อยากฟังปัจจุบันทั้งหมดเลยเนี่ย มันมีเดือนเมษายนอย่างละเอียดตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไปเลยนะคะ ดาวเดินอย่างไรเข้าเป็นอย่างไรเข้าแล้ว อุปนิสัยลักษณะความรู้สึกเป็นอย่างไรก็ไปดูรายละเอียดในคลิปเมษายน 2565 ส่วนคลิปนี้เอาไว้วางแผนตั้งหลักตั้งรับอะไรไม่เป็นดั่งใจในช่วงระยะเวลานี้ที่ฟังแอดมินเนี่ย แอดมินทำคลิปวันที่ 31 มีนาคม พระราหูขยับย้ายแล้วนะคะ แอดทำ 31 มีนาคม เพราะฉะนั้นฟังปุ๊บ ถ้าตอนนี้ยังไม่ดี แล้วดูซิว่าตอนปลายเดือนทิศทางมันจะเป็นอย่างไร เราจะเดินไปทางไหนก้าวซ้ายก้าวขวา เดินหน้าพุ่งตรง พุ่งเข้าชนวิ่งเข้าใส่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยก็ต้องบอกว่า ในช่วงระยะเวลาครึ่งเดือนหลัง ต้องบอกว่าดวงดาวเริ่มขยับเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะนะคะ เพราะว่าพฤหัสบดีเนี่ยเข้าไปสู่ภพเรือนตนน่ะตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน พระราหูก็เข้าแล้วนะคะ หลายดาวขยับกันครบแล้ว แอดมินจะทำนายอย่างนี้ว่าในช่วงระยะเวลาที่พฤหัสบดีเข้าไปอยู่ในภพเรือนกระดุมพระไอ้ภพเรือนตัวเองนั้น เจ้าชะตาจะค่อนข้างจะเป็นคนที่ เจรจาเก่ง พูดเก่งนะคะ ทำงานเก่ง มีความรอบรู้ และดาวพฤหัสบดีเนี่ยส่งผลให้เจ้าชะตานั้นมีลักษณะที่ รอดพ้นจากอุปสรรคและอันตรายทั้งหลาย อิทธิพลของพฤหัสเนี่ยจะช่วยให้คุณขยายกิจการนะคะ เติบโตทางด้านหน้าที่การงานนะคะ เวลาจะร่ำเรียนอะไรเนี่ย พฤหัสบดีก็จะส่องแสงให้คุณปลอดโปร่งโล่งใจ ให้คุณรู้สึกว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยเป็นช่วงระยะเวลาที่จะตีบวกความรู้นะคะ ฟังแอดมินนะคะ ตีบวกความรู้ เพราะฉะนั้นบุญบารมีต่างๆ อะไรต่างๆที่คุณสะสมมา ถ้าคุณสะสมมา จะมางอกเงยในช่วงระยะเวลานี้ให้คุณมีบุญบารมีในการศึกษาหาความรู้ อยากจะเรียนต่อ อยากจะไปศึกษาดูงาน อยากจะทำอะไรก็ตามแข่งขันนะคะ หรือว่าเข้าชิงทุน หรือว่าทำอะไรคุณจะอ่านหนังสือแล้วนึกออกไหมคะ ตรงกับข้อสอบนะคะ มันเป็นช่วงระยะเวลาที่แอดมินบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีมีนเป็นช่วงเบิกบานของชีวิตคุณอย่างเต็มที่ภายในระยะเวลา 12 ปีกว่านะคะ แอดมีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ ลัคนาราศีมีนนี่แหละ เป็นมีนทั้งคู่ ลัคนามีนราศีมีน เขาจะไปสอบ ตอนแรกผังสอบของเขาอ่ะ คือก่อน คือหลัง ประมาณครึ่งเดือนหลัง พฤหัสย้ายแล้ว แอดมองเลยว่ามันทัน มันดี พฤหัสเข้ามุมตัวเองดีเข้าฮอต เป็นเกษตราธิบดีนะคะ พระศุกร์เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนนี้ การแข่งขันนะคะ การเปลี่ยนแปลงจากที่เก่าไปที่ใหม่ จากตำแหน่งเก่าไปตำแหน่งใหม่ การเจริญสัมพันธไมตรีแบบดาวสหัชชะเข้ามาเป็นมหาอุดในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย สอบได้แน่นอน ปรากฏว่าการสอบเลื่อน แล้วก็เป็นช่วงที่มันต้องบอกจริงๆว่าดาวมันส่งผลจริงๆนะคะ เพราะว่าพอเลื่อนสอบเข้ามาเนี่ย เพื่อนแอดมินไม่มีเวลาอ่านหนังสือเลย ก็ยังมานั่งคุยกันว่าเอ้ย เข้าไปลองสนามสอบอะได้ แต่ไอ้เรื่องได้มันก็ยาก แอดจะไม่ค่อยเป็นคนที่จะบอกว่าดาวมันบอกว่าได้นะ ไปสอบเถอะได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ แอดจะบอกว่า มันจะต้องทำยิ่งพระศุกร์อยู่อย่างเงี้ยนะคะ ในช่วง 30 เมษายน พระศุกร์เข้ามาสู่ภพเรือนตนุนะคะ ได้ตำแหน่ง มหาอุด ตรงนี้นะคะ พระศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุด มหาอุดนี่ต้อง เขาเรียกว่าชนะแบบทุกประตูนะคะ แต่ ต้องเรียนรู้ ต้องอ่านหนังสือ ต้องทำมา ทุกสิ่งทุกอย่างคือบางเรื่องบางตำแหน่งอ่ะ มันไม่ใช่วิชาชีพที่อยู่ดีๆ คุณจะเข้าไปถึงแล้วสอบสอบสอบ ดวงดีแล้วคุณจะกาแล้วมันแบบได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่แอดจะบอกคนฟังของแอดทุกครั้งเลยก็คือว่าคุณทำอะไรคุณจะได้แบบนั้น ถ้าดวงคุณหนุนคุณจะได้มากกว่าสิ่งที่คุณคิด ถ้าดวงคุณบอกว่าคุณดีคุณจะได้แบบ10เท่า100เท่า แต่พื้นฐานเริ่มต้นคือคุณทำก่อนนะคะ เหมือนแอดเคยบอกลัคนาราศีหนึ่งที่เขาบอกว่า เขาไม่เห็นได้อะไรเลย แอดก็จะบอกว่าการไม่ได้อะไรเลย คือการไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เช่น นอนอยู่บ้าน ได้อะไรคะ ได้พักผ่อน ได้นอน ถูกไหมคะ <laughs> อยู่บ้านก็ต้องได้อยู่บ้าน อย่างเงี้ยค่ะ มันตอบโจทย์ มันเป็นเหตุเป็นผลนะคะ ฟังช่องแอดมินเนี่ย มันจะไม่มีว่าดาวนี้เข้าดาวนี้คุณจะรวยขึ้นมาแบบนี้ไม่มีค่ะนะคะ แอดจะอ่านไปตามดาว เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนเนี่ย สบายใจได้เลยว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณพ้นทุกข์พ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคภัยพ้นทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการดาวเจ้าชะตาของคุณย้ายออกมาแล้ว ตัวของคุณเองเนี่ยนะย้ายออกมาจากภพวินาศแล้วตัวของคุณเองเนี่ยนะ จะแสดงความเป็นตัวจริงออกมาด้วยซ้ำเพราะพฤหัสเข้าเป็นเกษตราธิบดีอย่างเนี้ยจากคนที่เก่งมาเหลกเกเรนะราศีมีนนะแอดเคยบอกแล้วว่าจากคนที่ไม่เอาอะไรเลยไม่เชื่อถืออะไรเลยคุณจะกลายเป็นคนที่ เต็มไปด้วยคุณธรรม เราจะยังไม่พูดเรื่องศีลธรรม หรือ ศาสนา เพราะในปัจจุบันเนี้ยบางคนก็พูดเต็มที่ว่าไม่มีศาสนา ไม่นับถือศาสนาใด เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้นะคะ ต่อให้คุณมีหรือไม่มีศาสนา แต่คุณจะกลายเป็นคนมีคุณธรรมที่ค่อนข้างสูงด้วยนะคะ เพราะว่าพฤหัสเนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์ที่เป็นดวงใหญ่มาก แล้วไม่ใช่มาแบบธรรมดา มาเป็นเกษตราธิบดีแล้วดีที่สุดใน10กว่าปีที่เขาเคยมานะคะ ไอ้เรื่องอดตาย ไอ้เรื่องลำบากยากแค้น ไอ้เรื่องมีปัญหาอะไรที่ไม่สมหวังเนี่ย แทบจะไม่เกิดขึ้นในลักษณะที่พฤหัสบดีเข้าเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเอง และมีตำแหน่งเป็นตนุหรือมีตำแหน่งเป็นเจ้าเรือนวาสนาของคุณนะคะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วยเหลือในหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน ลงหุ้น เรื่องของการประสบความสำเร็จในระยะเวลานี้นะคะ ดาวเอื้อมไปคุ้มครองถึงขนาดนั้น การติดต่อสื่อสาร การเจรจา การอะไรต่างๆในระยะเวลานี้เนี่ยเป็นมหาอุดเลยนะคะ เพื่อนฝูงเป็นมหาอุดเลย ทีนี้ก็ต้องบอกว่าในระยะเวลานี้ถ้าจะคบใครที่เป็นเพื่อนใหม่ หรือแม้กระทั่งคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าเขาจะมีจุดมุ่งหมายอะไรก็ตามในครึ่งเดือนหลังเนี่ยต้องยังคงระมัดระวังอยู่ เพราะมันมีพระเกศอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาดีหรือมาร้ายนะคะ ก็ต้องให้มันผ่านพ้นพระเกศไปประมาณเดือน2เดือนน่ะ มันถึงจะรู้สึกว่าเขาเข้ามาดีหรือเข้ามาร้ายในลักษณะอย่างนี้ ส่วนดาวที่ยังคงอยู่ในภพวินาศสลับเลือนกันกับพระราหู ซึ่งย้ายเข้ามาในวันที่ 30 มีนาคม บอกอะไรกับเจ้าชะตา เจ้าชะตาจะได้รับเกียรติยศเงินทองลาภยศเรื่องการงานที่เข้มแข็งจากพระฤหัสบดีใช่ไหมคะ แต่เจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้เงินทองมากมายจากพระราหูนะคะ ได้จากอะไรบ้าง ได้จากคู่ครองหุ้นส่วนคนรักนะคะ เพื่อนร่วมงานที่มาชวนกันร่วมลงทุนอะไรต่างๆนะคะ ได้แม้กระทั่งจากคนที่เคยเป็นศัตรูกัน และนั่นยังหมายถึงว่าการกู้เงินมาลงทุน การกู้เงินมาทำอะไรต่างๆ ในระยะเวลานี้มีสิทธิ์ที่จะได้สูงมากนะคะแล้วการที่ดาววินาศเข้าสู่เรือนกระดุมพระนั่นบอกอะไรบ้างนะคะ ตำแหน่งของพระราหู ตำแหน่งใหม่ที่เป็นเทวีโชคเนี่ย บอกได้ว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะทำงานทำกิจการอะไรก็ตามเกี่ยวกับการต่างประเทศ สัมพันธ์กับการต่างประเทศ การซื้อมาขายไปที่ไม่แบบกักตุนเอาไว้นะคะ คือจะต้องซื้อมาขายไประบายออกนะ ไม่มีการตุนต้นทุนอะไรเอาไว้นะคะ มันถึงจะได้นะคะ การทำงานในแบบที่มีวินาศอยู่ตรงนี้นะคะ มันต้องไม่เปิดร้าน มันต้องไม่มีต้นทุนในเรื่องของร้านในเรื่องของพนักงานที่แบบเป็นพนักงานขาย นึกออกไหมคะ มันเป็นงานออนไลน์นะคะ มันเป็นงานออนไลน์ มันเป็นงานทางไกล งานต่างประเทศ สัมพันธ์ต่างประเทศ หรือคนที่เป็นคุณหมอ คุณพยาบาล คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ การ DIY การรีโนเวท การไปรับช่วงทำของต่อจากคนอื่น เหมือนรับเหมาเช่าช่วงนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินนะคะ เป็นฝ่ายสินเชื่อ เป็นฝ่ายติดตามทวงหนี้ เป็นฝ่ายการเงินที่ปล่อยเงินกู้ อย่างเงี้ยนะคะ ทำงานเกี่ยวกับการธนาคารที่มันเกี่ยวข้องกับหนี้สินนะคะ เพราะมันเป็นวินาศ แล้วอะไรต่างๆที่พอคุณมองไปโหมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวินาศเนี่ย แม้กระทั่งเรื่องขายโลงใช่ไหมคะ คนเจ็บคนจากคนไปนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับความตาย ความเป็นความตายศาสนากฎหมายทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้ อันนี้คือรุ่งนะ เพราะว่ารุ่งตลอดทั้งปีนะ เพราะว่าพระราหูเป็นเทวีโชค แต่ในความหมายหนึ่งของอีกวินาศเนี่ย ที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของทางไกล ไม่ใช่เป็นเรื่องของกฎหมาย ไม่ใช่เรื่องอะไรที่แอดมินพูดมา มันยังเป็นเรื่องของการใช้จ่ายเต็มที่นะคะ ฟุ่มเฟือยนะคะ มีเหตุให้ต้องจ่าย ฟุ่มเฟือยเนี่ยอาจจะไม่ใช่ฟุ่มเฟือยกับตัวเองนะ เพราะลักษณะของดาววินาศเข้ากระดุมพระคือเจ้าชะตานี่กระเม็ดกระแม มีเหตุมีผลในการใช้ซะเหลือเกิน แต่มันจะมีคนอื่นที่ทำให้คุณต้องใช้ ต้องจ่าย ต้องออกเงินออกไปนะคะ มันจะมีลักษณะแบบนี้เสมอสำหรับชาวลัคนาราศีมีน คือเงินทองหามาได้มีคนช่วยใช้นะคะ เงินทองหามาได้มีคนช่วยใช้ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนเรื่องลาภผลก็ยังแข็งแกร่ง ยังแข็งแกร่งจนกระทั่งแอดพูดว่าอะไร ไม่มีใครมีลาภหรือว่าความสำเร็จหรือมีโชคอะไรเท่ากับชาวลัคนาราศีมีนแน่ๆ ถ้าในปีนี้คุณไม่มีพระเสาร์เป็นกาลีจรนะคะ เอาง่ายๆ ถ้าใครไม่รู้โหแอดพูดถึงกาลีจรอีกแล้วไม่เห็นรู้เรื่องเลย แอดจะไม่แนะนำให้ไปลิงก์ที่ใต้ชื่อช่องแล้วนะ แอดจะแนะนำให้สังเกตตัวเองว่าถ้าไม่มีโชคลาภอ่ะจำเอาไว้เลยพระเสาร์เป็นกาลีจรนะคะ หรือพระเสาร์เดินไม่สัมพันธ์กับเสาในพื้นดวง เช่น ตอนคุณเกิดพระเสาร์เดินหน้านะคะ แต่ปัจจุบันอันนี้ สมมุติขึ้นมาให้เห็นภาพนะคะ หลายคนเคยคอมเมนต์ว่าเวลาทำนายดวงไม่ควรสมมุติเขาถือกัน ถืออะไรแอดมินเนี่ยทำให้ดูว่าสมมุติว่าตอนเกิดพระเสาร์ของคุณเนี่ยเดินหน้า ไม่ว่าจะอยู่องศาไหนก็ตาม แต่ปัจจุบันพระเสาร์ถอยหลัง คุณนึกออกไหมว่ามันทำให้ คนหนึ่งเดินหน้าคนหนึ่งถอยหลัง แต่จับมือกันอยู่มันทำให้สะดุดล้ม เห็นไหมคะ เห็นภาพชัด นี่คือการยกตัวอย่าง นะคะ เพราะฉะนั้น สังเกตตัวเอง ถ้าดาวเรามันไม่เห็นจะโชคลาภเลย คือโชคลาภเนี่ยมันต้องได้มาตลอด 2 ปีนี่เลยนะ ถ้าพระเสาร์ของคุณไม่เป็นกาลีจรเนี่ย คุณจะต้องได้ตลอด ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยจับฉลากไปนู่นมานี่คือได้แจ็คพอตตลอด โอเค ถ้าเรื่องการงานมันอาจจะไม่ดีในปีที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าพฤหัสบดีเนี่ยไปตกอยู่ในเรือนวินาศ แต่ปีนี้มันดีแหละ แล้วมันส่งเสริมกันทั้งพระเสาร์แล้วก็พระพฤหัสบดีนะคะ ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยในครึ่งเดือนเมษายนเนี่ยคุณหลั่นล้าได้ คุณจะต้องมีความสุข แล้วก็คอมเมนต์เล่าให้แอดมินฟังว่า บ้างว่าเกิดอะไรขึ้น เจออะไรบ้าง เรื่องของความรู้ เรื่องของการงาน เรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่แอดมินบอกไประมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ต้องเตือน มันมีดาวหลายดวงเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเจ้าชะตา ทั้งดาวอริ ทั้งดาวมรณะ ทั้งดาววินาศนะคะ ดาวมรณะไม่มา แต่ดาววินาศมา อริมาวินาศมาอยู่ในเรือนกดุมภะ การใช้จ่ายรั่วไหลแน่ๆ แต่ไม่ได้รั่วไหลจากตัวเองนะคะ เพราะว่าตัวเองยังเป็นเกษตราธิบดีอ่ะ ยังอยู่ในเรือนตัวเองไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับตรงนี้เลย มีแต่คนเข้ามายุ่ง แล้วเหมือนกับมีคนในจ้องจะฉกเงินในกระเป๋าของชาวลัคนาราศีมีน อยู่ตลอดเวลา อยู่ตลอดเวลา อยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคิดหน้าคิดหลัง วางแผนนะคะ ในการใช้เงิน ถ้าเป็นไปได้ แอดอยากให้วางแผนตลอดจนกระทั่งถึงมีนาปีหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องลงทุนลงหุ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องให้ใครขอยืม หรือไม่ให้ขอยืม ก็ไม่ให้ขอยืมไปเลยตลอดทั้งปี เพราะว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ ใครยืมเงินก็วินาศอะนะคะ ช่วงระยะเวลานี้หายสาบสูญไปเลยนะคะ เงินทองบางครั้งไม่ใช่คนที่คุณอยากจับจ่ายใช้สอยเหมือนแบบคุณหามาแล้วคุณมีความสุขที่จะเป็นคนนั้นคนนี้มาใช้ เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นลูกเป็นหลานมีความสุขจังเลยที่พวกเขา คือเงินที่เราหามาได้ใช้ซื้อความสุขให้พวกเขาได้ แต่มันอาจจะเป็นคนอื่นที่มันฉับพลันทันทีนึกออกไหมคะ จำเป็นจะต้องใช้ขึ้นมา แล้วคุณก็ให้ไป มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะ การเดินทาง การติดต่อสื่อสารระยะเวลานี้ดี การพูดจาเจรจาดี พูดเก่งแจ๋วนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ความรัก แอดอยากให้ระมัดระวังสำหรับคนโสดสักหน่อยหนึ่งเนาะ คนโสดต้องระมัดระวังหน่อย เพราะว่าการเข้ามาของใครสักคนในระยะเวลานี้นะคะ เข้าถึงตัวเลยนะคะ เข้าถึงตัว เพียงแต่ว่าการเข้าเนี่ยมันเหมือนกับเขาไม่ได้มาสนใจใยดีอะไรกับคุณนักหนานะคะ และเป็นการเข้าแบบบุก แบบรู้ว่าคุณมีหรือไม่มีอะไรแบบต้องการอย่างอื่นนอกจากความรักจากตัวคุณเพราะฉะนั้น คือบางคนก็อาจจะมองว่าเวลาแอดมินพูดอย่างนี้บอกว่าหนูก็ไม่ได้รวยผมก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นไม่ค่ะบางคนก็ ฆ่าเวลาเหงา บางคนก็ ว่างบางคนก็อยากจะมีความรู้สึกของความกุลุกกุ๊กกิ๊กคือเข้ามาตอนนี้ในช่วงเดือนที่มีพระเกศอยู่ในเรือนตัวเองเนี่ยระมัดระวังนะคะ เขาจะอยากทำความรู้จักจะอยากรู้จักคุณมากจะอยากสืบเสาะหาคุณสนใจคุณเข้ามาขนาบเข้ามาติดคุณก็ดูกันให้ดีๆดูกันให้ดีๆในระยะเวลานี้นะคะอาจจะเป็นเด็กกว่าด้วยอายุน้อยกว่าด้วยหรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณเป็นเด็กไปเลยก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะสำหรับคนมีคู่เนี่ย ต้องบอกแบบนี้คนมีคู่เนี่ยดาวเจ้าเรือนปัตตานีของคุณเข้าไปอยู่ในภพเรือนกระดุมพระก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้มันจะมีเรื่องเมาเมาแซดแซดเกี่ยวกับคู่ครองคนรักของคุณเพราะฉะนั้น พระราหูเข้า พระราหูเป็นดาววินาศ เข้าไปอยู่ในภพเรือนการเงินเขาอาจจะใช้เงินเก่งด้วยเขาอาจจะผิดปกติด้วยอาจจะมีคนมาฟ้องนู่นฟ้องนี่ฟ้องนั่นนะคะอาจจะมาฟังดวงแอดมินแล้วแอดมินบอกว่าปัตตานีจะแปลกๆไปนะคู่ครองจะแปลกๆไปนะอย่าเชื่อทั้งหมดนะคะตั้งใจตั้งสติตั้งหลักแล้วก็ คุยกัน ด้วยคุยกันแบบคนที่รักกันน่ะคนที่เคยรักจนกระทั่งมาแต่งงานกันน่ะ ให้นึกถึงวันที่แต่งงานกันหรือวันที่บุกเบิกวันที่ฟันฝ่าร่วมกันมา เพราะว่าพระราหูกับพระอังคารเวลาเขาสลับเรือนกันเจ้าชะตาจะค่อนข้างที่อารมณ์ขึ้นปุ๊ดขึ้นมาเลยนะคะขึ้นเร็วแต่ด้วยความที่คุณมีพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดีในเรือนตนเนี่ย คุณก็จะระงับยับยั้งอารมณ์ได้ทันเหมือนกันถ้าคุณฝึกหน่อยนะคะฝึกสติฝึกสมาธิฝึกรู้ทันตัวเองนะคะจะปฏิบัติบูชาไหมจะภาวนาบูชาไหมไม่เป็นไรไม่ทำไม่เป็นไรแต่ฝึกการรู้ทันตัวเองรู้ว่าตอนนี้โกรธอยู่ มันปี๊ดขึ้นมารู้ว่าโกรธอยู่รู้ว่าโมโหรู้ว่าอยากด่ารู้ว่าอยากใส่เต็มที่แต่แอดบอกเลยว่าทำไปก็เท่านั้น มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่จะเปลี่ยนแปลงความเข้าใจผิด เวลาที่คุณเข้าใจผิดกันนึกออกไหมคะแต่ถ้าคุณนิ่งๆเฉยๆแล้วยื่นตั้งกระทู้ถามขอคำตอบคุยกันดีๆสบายๆคุณอาจจะได้เรื่องจริงที่มากกว่าก็ได้ลัคนาราศีมีนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่เข้าทางดีแล้วในครึ่งเดือนหลังระมัดระวังแค่อารมณ์กับคู่ครองคนรักนะคะจับเข่าคุยกันคุยกันจริงจังความสัมพันธ์จะราบรื่นเชื่อแอดมินนะคะเพราะว่าดาวหลายดวงที่ไปกุมคู่กันในเรือนกระดุมพระเนี่ย มันบ่งบอกถึงอารมณ์ มันบ่งบอกถึงการแตกหัก โดยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องทั้งนั้น เพราะราหูอยู่ในเรือนกระดุมพระจะได้โชคเกี่ยวกับเรื่องของงานเทาๆ โชคจากการเสี่ยงการพนันอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่าวินาศก็เข้าอยู่นะคะ ชาวลัคนาราศี มีนต่างประเทศ แอดมองว่าดีนะ เพราะราหูให้โชคนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นคงไม่มีอะไรให้ต้องมาสรุปกันอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ